เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะ ท่านปลัดกระทรวง ท่านอธิบดี แล้วก็รวมถึงผู้ประกอบการผู้ที่ได้รับรางวัลและแขกผู้เกียรติทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นดิฉันขอถือโอกาสนี้ในการแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้มาร่วมรับรางวัล Thailand Energy Awards 2012 ในครั้งนี้นะคะ ก็ถือว่าวันครั้งนี้เราพบกันดิฉันได้มีโอกาสมาในปีที่แล้วนะคะ ก็ยังอดชื่นชมไม่ได้ ในปีนี้ก็จะเห็นว่ามีหลายท่านที่เป็น ท่านที่ได้รับรางวัลปีที่แล้วก็ดีใจค่ะ แล้วก็ขอชื่นชมนะคะ แล้วก็รวมถึงผู้ที่ได้รับรางวัลในปีนี้ด้วยค่ะ เพราะว่ารางวัลนี้ไม่ใช่เป็นเพียงความชื่นชมที่ท่านได้มารับรางวัลในเรื่องของ Thailand Energy Awards อย่างเดียว แต่เป็นสิ่งที่ได้แสดงให้เห็นว่าบริษัทของท่านนั้นได้ดำเนินงานทางด้านของการอนุรักษ์พลังงานมาอย่างต่อเนื่องจนเป็นที่ประจักษ์ค่ะ เพราะว่าไม่ใช่เพียงแค่การที่จะลดการใช้พลังงานอย่างเดียว แต่ต้องประหยัดด้วย แล้วก็การที่ทำอย่างไรในการที่จะลดปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะ นี่ก็เป็นประโยชน์อย่างมาก เพราะว่าถ้าทุกบริษัททำแบบนี้มากขึ้นแน่นอนก็จะส่งผลทำให้ประเทศของเรานั้นประหยัดพลังงาน แล้วก็มีการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าจริงๆนะคะ ก็คงเป็นที่ทราบดีว่าวันนี้ปัญหาต่างๆ ภาวะภูมิอากาศต่างๆ หรือแม้กระทั่งเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในอนาคตวันนี้ก็ยิ่งเกิดขึ้นเจริญมากเท่าไหร่จำนวนผู้คนมากเท่าไหร่ก็ส่งผลถึงการใช้พลังงานที่มากขึ้นเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้อย่างไร ให้ใช้อย่างคุ้มค่า แล้วก็ทำอย่างไรถ้าเราใช้มากขึ้นแล้วพลังงานในอนาคตนั้นขาดแคลนนะคะ รัฐบาลจึงถือว่าในเรื่องของการรณรงค์เรื่องการใช้พลังงานนั้นเป็นมาตรการหนึ่งในมาตรการที่สำคัญแล้วก็เร่งด่วนของรัฐบาลที่จะเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ประสานงานแล้วก็ดูแลร่วมกันพร้อมกับภาคเอกชนนั้นทำอย่างไรให้เราจะได้มีการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งทางภาคครัวเรือน อุตสาหกรรม บริการ ขนส่ง แล้วก็รวมถึงภาคประชาชนให้เกิดมีวินัย แล้วก็จิตสำนึกที่จะประหยัดพลังงาน แล้วก็ควบคู่ไปกับการคำนึงแล้วก็เสริมสร้างความมั่นคงทางพลังงานประกอบควบคู่กันไปด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ประเทศเรานั้นก็มีแผนอนุรักษ์พลังงาน 20 ปีนะคะ ซึ่งต้องเริ่มตั้งแต่ปี 2554 ถึง 2573 และแผนพัฒนาพลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือกนะคะ ที่ในอนาคตเราจะอยากจะเห็นสัดส่วนนี้อีกภายในอีก 10 ปีข้างหน้านั้นอีกไปถึง 25% นะคะ ก็ คงต้องเริ่มที่เราจะต้องมาวางกรอบแนวทางด้วยกันนั่นก็จะเป็นหนึ่งภารกิจสำคัญของรัฐบาลในปีนี้ที่จะร่วมกันกับภาคเอกชนที่จะมาวางแผนทำอย่างไรให้เกิดสัดส่วนนี้เกิดขึ้นจริงแล้วก็เป็นรูปธรรมในการส่งเสริมการใช้ทั้งระบบอย่างครบวงจรนะคะซึ่งวันนี้ก็จะเห็นว่านอกจากปัญหาสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราเห็นปริมาณการใช้พลังงานที่สูงขึ้นขณะเดียวกันทรัพยากรธรรมชาติก็มีจำกัดนะคะแล้วก็เราจะช่วยกันอย่างไรที่ตรงนี้ถ้าเกิดความไม่สมดุลตรงนี้เกิดขึ้นราคาพลังงานก็เป็นสิ่งที่จะต้องทำอย่างไรให้เหมาะสมแล้วก็เป็นธรรมรัฐบาลก็ได้ ให้แนวทางซึ่งทางกระทรวงพลังงานก็ได้ขอความร่วมมือไปหลายๆส่วนนะคะที่นโยบายต่างๆในการแก้ไขปัญหาราคาน้ำมันนะคะแล้วก็การที่มีการออกบัตรเครดิตพลังงานในการช่วยเหลือสำหรับผู้ที่ใช้ผู้ขับรถจ้างสาธารณะหรือมีรายได้น้อยนั้นจะได้มีโอกาสในการที่จะสามารถที่จะดูแลในส่วนตรงนี้ได้นะคะและรวมถึงในอนาคตนั้นก็ต้องมองในเรื่องของการทำอย่างไรให้เราต้องมีการสำรองน้ำมันเชื้อเพลิงให้เก็บไว้เรียกว่าเป็นความมั่นคงของพลังงานในอนาคตเพื่อที่จะรองรับการใช้หรือรองรับปริมาณพลังงานที่เติบโตขึ้นในอนาคตได้นะคะก็เรียนว่าในส่วนนี้เองนะคะรัฐบาลก็จะสานต่อแนวทางต่างๆจากปี 2555 นั้นต่อเนื่องมาในปีนี้นะคะเราก็คงจะทำงานตรงนี้ต่อไปนะคะแล้วก็ในปีนี้เราคงจะเน้นหนักเพิ่มขึ้นในการที่เราจะมาร่วมกันเสริมสร้างความมั่นคง ทางพลังงานได้อย่างไรนะคะเสริมสร้างในการหาแหล่งพลังงานใหม่ๆหรือเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงานอย่างไรให้ดีที่สุดแล้วก็ทำอย่างไรเราช่วยกันในการลดค่าใช้จ่ายลดต้นทุนนะคะการมองหาพลังงานทดแทนพลังงานทางเลือกใหม่ๆอย่างเช่นพลังงานจากแสงอาทิตย์ ลม น้ำชีวมวลหรือขยะเป็นต้น ซึ่งวันนี้เราทราบว่าพลังงานทางเลือกต่างๆเหล่านี้ เป็นทางเลือกที่ดีแต่ก็ยังขาดการสนับสนุนอย่างเป็นรูปธรรมจากภาครัฐนะคะปีนี้เราจะร่วมกันทำงานอย่างจริงจังนะคะก็ดิฉันเองก็ยืนยันค่ะรัฐบาลก็จะทำงานร่วมกันนะคะผ่านทางกระทรวงพลังงานก็คงจะไปทำงานร่วมกับภาคเอกชนที่จะทำอย่างไรในการส่งเสริมทั้งการอนุรักษ์พลังงานการประหยัดพลังงานการสร้างเสริมสร้างความเป็นสิ่งแวดล้อมความเป็นสีเขียวแล้วก็รวมถึงการหาแหล่งพลังงานใหม่ๆที่ทดแทนแล้วมองหาสิ่งที่ไปหาความสมดุลอย่างเป็นระบบอันนี้ก็คงจะเป็นสิ่งที่เราต้องร่วมกันในการที่จะวางแผนพัฒนาอย่างยั่งยืนด้วยกันนะคะรวมถึงในอีก2ปีข้างหน้าเราก็จะก้าวไปสู่ความเป็นประชาคมอาเซียนแล้วนะคะก็คงจะต้องขอฝากประเด็นนี้ไว้นะคะว่าเราจะมีการเปิดการค้าเสรีการบริการการลงทุนการเคลื่อนย้าย แน่นอนค่ะ ก็ต้องไปมีส่งผลถึงการใช้พลังงานที่สูงขึ้นด้วยนะคะ ก็คงจะต้องคำนึงในจุดนี้เพิ่มเติมว่าเราจะร่วมกันทำงานร่วมกันอย่างไรค่ะดิฉันเองก็เชื่อว่า เราคงจะได้ทำงานใกล้ชิดกับทาง ท่านผู้ประกอบการ เพราะเนื่องจากท่านคือผู้ที่ ศึกษาแล้วก็ทำงานด้านนี้อย่างจริงจัง ภาครัฐก็จะพร้อมที่ทำงานกับภาคเอกชน เพื่อให้งานต่างๆจากแผนของพลังงานที่เราได้วางไว้ในระยะยาวนั้นเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะดิฉันเองก็ต้องขอขอบคุณทางกระทรวงพลังงาน คณะกรรมการตัดสินทุกท่านนะคะ ที่ได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนนโยบายพลังงานของรัฐบาลมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็รวมถึงทุกท่านณที่นี้ที่ร่วมกันทำให้การขับเคลื่อนของพลังงานของเรานั้นเป็นรูปธรรม แล้วก็จะได้ช่วยกันในการที่จะสร้างสรรค์หรือพัฒนา ให้ประเทศของเรานั้นเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นต่อไปค่ะ โอกาสนี้ก็คงต้อง ขอขอบคุณแล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านนั้นประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งหวังไว้ทุกประการนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ ค่ะขอเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีบนเวทีก่อนนะคะ เราจะถ่ายภาพเป็น